วันนี้พาน้องๆทีมงานมากินข้าวนะคะ ทุกคนที่ลาล่าเลคพัทยานะคะ
มาครับทุกคนเดี๋ยวพามาดูที่นั่งกินข้าวนะบรรยากาศแบบนี้เลย
นี่ เอดินาเอาเลยชิงชา
อ่า
อยากกินอะไรสั่งเลยนะ
เลี้ยงเหรอคะ
ไม่จ่ายเลยจ่ายเอง ของมักผู้ใด
เฮ้ยอืม
ใครจะไปอีสานหรือจะไปไสค่อยมายุโรป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูสายตา
อ้าว
มาคือกันบ่
มาสิล่ะ
เอ้า
ไม่น่าถึงไอเดน่านะ
คราวหน้าเด้อคราวหน้าเด้อ
ครั้งหน้าค่อยมาใหม่เนาะ
คราวหน้าให้มาใหม่เด้อ
รอบหน้าค่อยกินเนาะ บอ โอ้ย
อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นไส้ฮาวายเอียนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยมาก
เป็นไงบ้างพี่ ให้เท่าไหร่อ่ะ
เก้าเต็มสิบอะไรอะเนี่ย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาแชร์คาคาแชร์คาทะลกน้ำมันออกมาให้หมดทะลกน้ำจริงๆป้าจริงๆแต่
เจอเด็กโขงปัญหาคือเด็กนั่งวาดรูปนิ่งๆแต่ดูผู้ใหญ่ดิ
ออฟฟิศนี้มีแต่คนแบบเกินทั้งนั้นเลย
หนึ่งสองสาม
โอ้ยปากกว้างมาก
โอ้โหแล้วเรานั่ง
ตายได้เลยอ่ะ
เตยไม่เชื่อเตยอยากลองอ่ะ
เฮ้ย
ส่งมาแล้ว
อะไรกันหรอ
ขอบคุณพี่ลูก
ขอบคุณมากครับ ดูจากน้องกินแล้วบอกว่าอะไรนะตายได้เลย
ตายเลยอ่ะ
ตายได้เลย
ไป
เตยอยากตายบ้าง
กินแล้วต้องตายวะ
เฮ้ย
ตายยัง
ตายจริง ไอ้ไปลองลองดีกว่า
มามาขอลองหน่อย
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เฮ้ยเราต้องตั้งศูนย์วิจัยก่อน
ผมมองว่ามันวงกลมอะเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสี่เซน
เฮ้ย
ว่ามี
เมตร
ตามหลักเดซิเบลแล้วมันต้อง
น้ำตาล
นั่นไงเดซิเบลมา
ผมว่ามีในนี้มีน้ำตาลอยู่ หกสิบสี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
จริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
และต้องใช้ส้อมกินเท่านั้นด้วย
อ๋อ
คือมันเป็นระบบ
เพราะช้อนไม่มี
โอเค
มันเป็นระบบออโตโมโต้
โอเคโอเค ไม่ได้กินพอดี ที่หายแล้วไม่น่าไม่ใช่เลย
อืม
ตายเลย
ไป
เมื่อกี้เขาตายกันหมดเลยพี่พี่ต้องเล่นมุกตายบ้างแล้วแหละ
หนึ่งสองสาม
ตายแบบพระเอก
ไทยแลนด์ฟินว้าว วันนี้พาน้องๆทีมงานมากินข้าวนะคะ ทุกคนที่ลาล่าเลคพัทยานะคะโซนนี้จะเป็นโซน kids club นะคะ
อ่าโซนเด็กมีแต่ผู้ใหญ่
เขามีเขามีแต่เด็กน้อยเล่นอันนี้เด็กน้อยยังบุนี่
เอ้า อุ้ยแล้วจริงจังด้วยนะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์คาแชร์คาคาแชร์คาทะลกน้ำมันออกมาให้หมดทะลกน้ำ
อุ้ย
พี่เราเราปลา
อ่ะลอง เอ้ย
จริงๆป้าจริง
เจอเด็กโขงปัญหาคือเด็กนั่งวาดรูปนิ่งๆแต่ดูผู้ใหญ่ดิ
ๆเด็กคง เก่งมาก
โอ้เสร็จแล้วอุ้ยดาวมาดูของน้องว่าสวยมากอุ้ยมักบอลยังคุยมักบอ
มา
โอ้มาครับทุกคนเดี๋ยวพามาดูที่นั่งกินข้าวนะทุกคนเดี๋ยวใครว่าบรรยากาศดีบ้างครับกดบวกหนึ่งมาให้หน่อย
มาแล้วครับ
เออโอ้ยนี่พายุอันนี้อะไรเนี่ย
แถวบ้านผมเรียกแซลมอน คุณหญิงแม่ให้เรียกแซลมอน
โอ้
คุณหญิงแม่
เอาเหรอ
แซลมอน
จบจากไหนคะจบจากไหนคะ
บ้านหนองอีโกง เนี่ยเวลากินแซลมอน
เอ้ย อุ้ย
อันนั้นผมคนใต้
เขา เขาเรียกว่าอะไรภาษาใต้
แจ่วมอน
ใช่เหรอ
คนใต้เพิ่งดราม่าผมนะ
ทัวร์มาเลยอ่ะ
รถทัวร์อย่าเพิ่งมาจอดนะ
อันนั้นใต้พี่อันนี้ใต้เหมือนกัน
ใต้อะไร
ใต้ตุ้น
เดี๋ยว
ยังยังไม่หยุดอีกนะมึง
อันนั้นใต้ป่ะแซลมอนใต้ป่ะแซลมอนเหนือกันแซลมอนเจ้า
เอาเหรอ
แซลมอนเจ้าด้วย หนึ่งสองสามแซลมอนเจ้า
คนอีสาน
แซลมอนยัง
แซลมอนเด้อ คนลาวเด้
คนเล่าเด็
ก็เล่าแซลมอนยัง
แซลมอน
แซลมอน โอ้มีทุกภาคกันเลยเนาะอยู่นี่เนาะ
มีทุกภาคเหนืออีสานใต้มีหมด มักคือกันเลยเนาะเฮาเนาะ
ปาดเป็นยังไงแซ่บปะ
อืม
แซ่บปะ
แซ่บ
โอ้ย โอ้โหดู
แต่เฮาเนี่ยเอากุ้งพร้อมค่ะ
นี่นี่นี่
อันนี้เป็นตำถาดนะคะ อืมรสชาติแซ่บถึงใจมาก
เอาอันนี้
ดูเอามือเลยเหรอเออเอาของแท้ของแท้ เอาเลยเอาเลยเอาเลยน้องอีน่าเมืองง่อยเออโอ้โห อุ้ย
แซ่บปะ
เป็นไงถึกใจปะโอ้
ใจ
โอ้ ชาเธออยากกินอะไรเธอเลือกเลย
อยากกิน
กินไปหมด
นี่ไงปลาอยู่ข้างหน้าเธอเนี่ยลองเลย
เขาต้องกินอันนี้ประมาณสักสามถ้วย แล้วก็ปลาชิ้นหนึ่ง
ไป
ไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไง
เออ
ล่าสุดล่าสุด
ว้า แซ่บแห้งนะตำบักฮงนี่โอ้ ของผู้ใด
เอ้ย
คือต้องบอกว่าใครจะไปอีสานหรือจะไปไสค่อยมายุโรป
ค่อยมายุโรป
ค่อยมายุโรป อย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูสายตา
อ๋อคือกันบอก
มาคือกันบ่
มาสิล่ะ
เอ้า
เดี๋ยวน้ำลายกึกมัน
โอเคบ่เป็นหยังเข้าปันกันเข้าปันกันเอาแบ่งกันแบ่งกันโอ้ย
น่าจะเป็นไส้ฮาวายเอียน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อย
เป็นไงบ้างพี่ให้เท่าไหร่อ่ะ
เก้าเต็มสิบอะไรเนี่ย มาลองลอง
เออ เป็นไง
ของแท้
ของแท้อุ้ยนี่เอเดน่า
ไม่น่าถึง
เอาหน้าเด้อเอาหน้าเด้อ
ครั้งหน้าค่อยมาใหม่เนาะ
หน้า
รอบหน้าค่อยกินเนาะ บอ เอาให้น้องแน่ให้น้องแน่โอ้นี่
เอาใช่อยากกินกับบ่บอก
พี่ยา ไปได้ปะล่ะ
อ่าให้น้องก็ให้น้องก็ เออแฟนพันธุ์แท้พิซซ่าน้องเอดีน่าเมืองงอย โอ้ยคำนี้เป็นยังไงแน่รสชาติโอ้ ยืนกินเลย โอ้โห
หายไปแล้ว
ของแท้โอ้โหแล้วใส่กันยาวๆเลยอันนี้ เฮ้ยแสดงว่ามีแต่คนชอบพิซซ่าเลยเนี่ย
อร่อย
มันต้องเตาะใช่ไหม
ไม่รู้
อ่าลองดู เดี๋ยว
สองสาม
ไม่ได้กินดอกสองถุงก็ไม่ได้กินดอกตาตากันอยู่นี่จ้ะ
ไปนะคะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไม่บอกเมตตา
สูตรไหนเนี่ยสูตรไหน
อุ้ยโอ้นี่ข้างล่างเป็นผลไม้
มันจะมีความแบบเปรี้ยวของผลไม้แล้วก็หวาน
เอายายาลองดู
สตรอเบอรี่
อุ้ยอันนี้น่ากินมาก
กินเมือง
เปรี้ยวหวานตัดกันอร่อยมาก
ก็
เอาไปเองเลย
โอ้โห
ช็อกโกแลตดีมาก กินกับสตรอเบอรี่เข้ากันมากเลยอะเมนูนี้จะเป็นเมนู white malt cake นะคะทุกคน
นี่มันก็จะแบบ layer custom แบบนี้เลย
อ่า layer แปลว่าอะไรยะ
layer custom soft power นะ
ถามว่าแปลว่าอะไร ตาเบลอหมดแล้ว
สายหวานสายหวาน อุ้ย
ตายได้เลย
ตายได้เลย
เฮ้ย
มันเลยดู
ละมุนขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อยมาก
วิชาเธอต้องลองแล้วแหละ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยปากกว้างมากปากกว้างมาก
ดู กว้างสุดๆ
ปากกว้าง
แซ่บบอ
ตายได้เลยอ่ะ
เตยไม่เชื่อเตยอยากลองอ่ะ
เฮ้ย
ส่งมาแล้ว
เหรอ
ขอบคุณพี่ลุงขอบคุณพี่ลุง
ขอบคุณมากครับ
มองอยู่ตั้งนาน
กูอยากน้องกินแล้วบอกว่าอะไรนะตายได้เลย
ตายได้เลย
ไป
เตยอยากตายมาก
ตายวะ
เฮ้ยตายจริง ไอ้ไปลองลองดีกว่า
ขอลองหน่อย
เฮ้ยอร่อยว่ะมันต้องกินคู่กันมาก
เฮ้ยเราต้องตั้งศูนย์วิจัยก่อน
ผมมองว่ามันวงกลมอ่ะเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งจุดสี่
ว่ามี
ตามหลักเดซิเบลแล้ว
นั่นไงเดซิเบลมา
ผมว่ามีในนี้มีน้ำตาลอยู่ หกสิบสี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
จริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
และต้องใช้ส้อมกินเท่านั้นด้วย
อ๋อ
คือมันเป็น
ระบบมันเป็นระบบออโตโมโต้
โอเคโอเค ไม่ได้กินมาดิ ที่หายแล้วไม่น่าใช่เลย มามาเดี๋ยวมาลองชิมดูหน่อย
อุ้ยปาก
คาราเมลปะเนี่ยข้างล่างเนี่ยอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ตายเลย
ตาย
ตาย
อืมอร่อยมาก อุ้ยแซ่บ
เมื่อกี้เขาตายกันหมดเลยพี่พี่ต้องเล่นมุกตายบ้างแล้วแหละ
หนึ่งสองสาม
ตายแบบพระเอก อร่อยไหม หมดเลยนะเนี่ยเกี่ยงตาบ เอาแม่จ้ายบอกให้นั่งก้อนมูน่ะ
แม่คอย
สำเนาถูกต้อง
แม่คอยค่ะก็ต้องถามว่าแม่ใครค่ะ